ครับก็สวัสดีตอนสายๆครับผมสู่ผู้สุคน พาเขาป่าคือเก่าครับผม
สวัสดีเจ้า
อ่ะพาขึ้นภูครับผมไม่รู้ว่าได้อย่างนะครับเนาะ
ตอนนี้เราเจอ
มา พ่ออีหลอกนะครับกะที่เก็บไปน้ำนะครับผม
อีดอกเจ้า
ต้นหนึ่ง นี่อีหลอกน้อยนะครับอีหลอกสามก้าน
น้อยนะ
บนต้นหนึ่งนะครับ อยู่ทางขึ้นภูนะครับผม มักมีอีหลอก
หน่อย
ต้นหนึ่ง อืมฮะ หาเรื่อยๆประธานมีอีก ต้นหนึ่งนะครับ ต้นมะใหญ่เนาะแถวนี้
เจ้า
ต้นน้อย
ถามละ
ต้นหนึ่งนะครับ
กำลังอ่อนเลยเนาะเนี่ย
นี่ ต้นหนึ่ง
ที่ได้หลายหน่อยนะ นี่ใหญ่เนาะ
โอ้นี่ต้นใหญ่อยู่
โอ้
สามต้นครับผม ต้นน้อยๆ พอได้แกงตื้มกันนะครับผม
อันนี้ปีหน้าเราก็ออกเห็นเนาะเราเอาไปนี่นะนี่นี่ต้นนึง
อันนี้ต้นใหญ่อยู่ อย่าน้อยมันครับผมนี่ ต้นน้อยๆนี่เนาะนี่
นั่นนั่นกำลังออกนะ ใช่
เม็ดมันร่วงลงนี่ครับผม มันก็ที่ใหญ่ขึ้นในทุกๆปีใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
หลายอยู่นะหลายต้นอยู่ต้นนี้ เอาเลย
อีหลอกน้อย เก็บไปเรื่อยๆต้นบ่ใหญ่ครับผมแถวนี้ ต้นน้อยๆ เสร็จแล้ว ได้กำหนึ่งแล้วมีหลายสีเนาะ
เจ้า
สีหลายๆสีเขียวๆสีม่วงๆนะครับ
โอ้ลำนี่
ลำใหญ่ครับอันนี้
ลำใหญ่เลย
โอ้ต้นนี้งามเนาะ
ใช่
โอ้ล่ะต้นใหญ่
งามเลย เอออ้วน
โอ้ต้นนึงข้างหลังคุณ
นี่
ครับ ต้นใหญ่ๆ เอาละ หาไปเรื่อยๆยังบ่ทันได้ขึ้นภูนะครับเห็ดเผาะยังบ่เห็น
อู้ ได้แกงแล้วนะ
อืมต้นใหญ่อยู่ อันนั้นต้นเบี้ยน้อยมัน
นี่นะ
เอาเลยเติมเติมกันไปนะครับ ต้นหนึ่ง โอ้เก็บไปเก็บมาที่ได้แกงแล้วครับผม นี่ ซอยกันเก็บนะครับผมสองต้นอันนี้ อ่ะฮอดแล้วครับผมโคกเห็ดเผาะ มีคนได้ไปกินแล้วนะเห็ดเผาะแถวนี้ออกแล้วนะครับแต่ว่ายังบ่หลายนะครับเนาะ ดินมันยังแห้งๆนะครับนี่แหละเพิ่นก็เก็บแห้งๆเดี๋ยวบ่รู้ว่าสิมีบ่นี่ห้อยเพิ่นเคลียร์นะครับผมเนี่ย นี่ห้อยเพิ่นเคลียร์ไป ออกดินแห้งๆครับฝนวังกรสงกรานต์นั่นเนาะครับเนาะ อู้เบิ่งสภาพขี้ดิน นี่ห้อยเพิ่นเคลียร์นะครับเนี่ย มันเกิดกับขี้ดิน แห้งคักพี่น้องเลย มีบ่เนี่ย ยังบ่มีคนพอนะครับผม อู้หายากคักพี่น้องครับผมเห็นแต่หอยเคียนะครับ ยังบ่ทันได้เห็นเห็ด เป็นยังไง พอแล้วว่าท่านครับผมเดี๋ยวลงไปเบิ้งนะครับ ไปละ
เนี่ย <laughs> สองแรกของปี
เคลียร์มาตั้งโดนพี่น้องครับผม
ดู
สองดอก
สองดอกอ่ะ
ดอกน้อยๆอยู่เนาะ
ใช่เนี่ย
อืมลองลองเคลียร์บางมูเนาะมีบ่
ขาวอ่ะ ดู อู้ ฮ่า โอ้มี
ดอกแรกของปีหายากคัก
เนี่ยเนี่ยมันกำลังเป็นล้านเนี่ยกำลัง
เบิ่งลานี่
เจ้าร้านร้าน
ลา
กำลังเป็นล้านเจ้า
โอ้ถ้าฝนอีกจักรอบครับผม
ใช่ โอ้ย
ดินแห้งๆเนาะ
ได้กินแล้ว ปัน
แบ่งคนแบ่งคนละดอกครับ อ่ะ ลองหาอีกครับผมพอแล้วว่าท่าน เคลียร์อยู่ชั่วโมงหนึ่งกว่าสิ้พ่อ
โอ ย
ใช่ละ
นี่สองโอ้โหนี่
โอ้สองดอกนะครับ
อืม
นี่
งามงาม
เพราะ ปีหกเจ็ด ดอกที่สามดอกที่สี่กำลังได้สี่ดอก
เนาะ เออกี่ดอกละ
ออกแบบแห้งๆนะครับผม
ดอกนี่มันแห้งเนาะ
อืมแห้ง แบบว่าบ่มีความชื้นเลยครับผม
เจ้า
แต่ว่าเพิ่นเก็บวังสี่หามือก่อนเนาะเพิ่นกับพอได้อยู่พอได้กินกันอยู่แต่ว่ายังออกบ่หลายนะครับ
เจ้า
รอฝนพี่น้องนะครับ
ยังขาวอยู่เลยอ่ะ
เออรอฝนอีกจักรอบนะครับโพแท้เห็ดเผาะ
มันท้าลายอยู่ไหน
เออ เอาลองเคลียร์เบิ่ง
โอ้ย
มีหมู่บ่
อุ้ยนี่
โอ้ย
ได้ก็ละ
ดอกน้อยเนี่ยฟอซ้ำฝนบ่ตกห้ำ
เนาะ โอ้ยเสียดาย มันสวย
เสียดายฝนแรงนะครับเนาะ
เออความจริงมันจะถึงเวลาออกแล้วเนาะ
เมื่อถึงเวลาออกแล้วครับผมภูนี่มันจะออกเดือนเมษานะครับ นะเก็บบีลอกไปแกงดีกว่าครับผมเห็ดเผาะน่าจะ
มีดอกก็ หายาก
หายากครับผมรอฝนก่อนนะครับนี่ต้นใหญ่อยู่บีลอกก็ได้
เนาะ โอ้ย
โอ้นี่ได้แกงอยู่ครับผม เดี๋ยวขากลับมันหากลับนะครับอวยกลับแดดฮ้อนครับผมช่วงนี้ ต้นนะครับเนี่ย ต้นใหญ่อยู่ อืมนี่ อีลอก
ผักหวานป่า
ต้นผักหวานอู้เบิ่งความร้อน
น่ะ
ไอ้ยอดเหี่ยวเบิด
อันนี้ใส่แกงรวมกันได้อยู่นะ
แกงใส่อีลอก
นะ
จอมใส่กันลงไปจังน้อยก็ทั้งนัวนะครับ ต้นนี้ได้อยู่กำหนึ่ง
หวานป่ามันหอมนั่นไง แต่โดนฝนแล้วมั้ง
เลี้ยมไป มาหาเห็ดเผาะก็บ่ได้ดอกครับ
โอ้
สงสัยที่ได้แกงอีหลอกใส่ผักหวานเนี่ย อืมโอเค ต้นหนึ่ง
เป็นดอกเขียวๆเนาะ
นี่เดี๋ยวเอาได้แล้ว
เอา
เอาเลยเติมกัน
เติมกันเนาะ
อืม ต้นน้อย ต้นหนึ่งครับผม ต้นบัวใหญ่นะครับ พอได้ไปเติมกัน หอดบ้านแล้วครับผม
ตายละ
ฝ้าวลงภูนะครับแดดฮ้อนคัก
โอ้ย
ได้หลอกน้อยหนึ่งนะครับผมมื้อนี้ก็ตั้งใจไปสำรวจป่านะครับเนาะไปพ่อไอ้ลอกก็เก็บไว้ลอกนะครับ ไปสำรวจป่าเห็ดเผาะก็มีห้อยค้นหาอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ออกหลายครับดินมันแห้ง
ได้แกงอยู่นะเจ้า
เออได้อีลอกมาแกงนะครับ นี่อีลอกเขา
ลงมาหน่อย
แกงแกงใส่ผักหวานแกงใส่เห็ดเผาะ <laughs> ใส่เห็ดเผาะมึง
นี่
เอาเท
จุดมุ่งหมายของเขาเทเลยกะ
เทเลย
โอ้ โจก
นี่ครับผม
หายไปไหนเดี๋ยว
ถ้ามีฝนนี่มันยี่ออกอยู่นะครับ
เจ้านี่แต่
อันนี้มันแรงโพด มันก็เลยบ่ออก
ดอกขาวแต่ก็เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ยเรา
อืม อ่อนอยู่กำลังดอกนี้น้อยขึ้นมา
เอา
รอฝนนะครับผมอาจจะมีก็ได้นะครับเห็ดเผาะ อ่ะได้อีลอกเนี่ยครับไปแกงเดี๋ยวว่างๆแกงให้เบิ่งนะครับเนาะ ถ้าบ่ทันก็
แกงได้อยู่
น่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวที่พาขึ้นไปสำรวจอีกภูหนึ่งนะครับอีกโคกหนึ่งเป็นโคกเห็ดเผาะคือกันนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า